ตัวเน้นๆเพิ่นครับ มาแล้ว ตัวนี้ละอ่ะ
อ่า
เน้นๆคือ หนึ่งสามศูนย์สามและสี่สาม
ก็ฝันเนาะก็สิว่าเงินปึกเป็นปึกนะครับแต่เขาว่าในหันมันมีอยู่แค่สามพัน เนาะ
โอ้ สามพันสามศูนย์ศูนย์
เขาบอกว่าเขาว่ามีอยู่สามพันเนาะ
มีอยู่สามพัน
ตัวนี้เขาสิให้เอานี่ให้โต้คนว่าสิ ให้โต้ไปสามพันแต่ว่าเงินนั่นมันเป็นเงินธนาคารที่ยังบ่ทันได้เอาปอกมันออกก็ยังมันออกเลย
ครับ เป็นปึ้งเลยตีขัน
คือบ่ทัน เป็นปึงนะ
เป็นปึ้งเป็นแบ่งแล้วก็ใส่เคาะไว้
เออเออ เป็นแบ่งไว้บ่ทันได้แกะว่าซั่น
ครับ
เขามาทิ่มให้
ที่ใหม่เป็นปึ้งเลยโอ้
แต่เขาว่าให้โตไปสามพัน
บ่
แต่ว่ามีแบ่งเศษอยู่ห้าร้อย ที่บ่อยู่ในอยู่ในปึง คือมัน
คือเห็นแบ่งสีม่วงนี่อยู่ห้าร้อย
มันบ่มันเป็นแบ่งร้อยล่ะมันมีอยู่หาใบมันที่ว่าตัวในนี่นะตัวที่มันบ่ได้อยู่ในปึงนะ
ครับ
ที่จะบ่อยู่ในไอ้ปึกมันน่ะ
อืม
เนาะผมเลยใส่ไปที่สามหา กันไว้ ความฝันว่าเพิ่นให้เงินมาที่สามพันแต่มันบ่แม่นแต่มันไปปึกใหญ่
ครับ
ผมก็เลยว่ามันเด่นสามเงินต้องเด่นสาม
อืม
เนาะมันก็สิมีศูนย์สาม สี่สามเนาะ
เด่นที่สามเลยเนาะ
เด่นสามเด่นสาม
อืมรูดสามก็รูดได้
แต่ล่างล่างนี่บ่แน่มันอาจจะหนึ่งสามสามหนึ่ง
อ่า
ล่างตีไปล่างนี่ตัวนี้
ครับ
อาจจะเป็นหนึ่งสามสามหนึ่ง
แต่เลขถูกคู่ถ้ำกับเพิ่นให้ตัวเก่า
เลขทูบเนี่ยจุดจุดเมื่อ สองชั่วโมงที่แล้วนี่เนาะ
ครับ
อยู่ที่ในบ้านนี่แหละเพราะว่าครูทำของพอมาไว้ จุดไป จุดสองดอกเลขคือกัน
อ่า
มันได้เลขคือกัน
ครับ
คือมันได้เลขสี่หกคือกัน
ครับ
ตัวนี้มันสองสี่หก ดอกแรกนั่นมันได้เจ็ดสี่หก
ครับ
คือสองดอกเลขคือกัน
ใช่มันแปลกไหม
มันแปลกแปลกเลย
เพิ่นก็ยังย่ำตัวเก่าให้กระทิงบ่ได้ตัวเก่าก็ซื้อก็ได้สามตัวนั่น
เออ นี่สิตัวด้วยเลยก็ได้
ครับก็คือว่าสมมติว่าจะจับสองตัวก็ได้สองสี่สองหก
อืม อืมแต่
เนาะสี่หก
อ่า
เออสี่หกก็มีสิทธิ์ลงมาล่างก็ได้
อ่า
หรือว่าจะอยู่ตำแหน่งเก่าก็ได้ก็บ่แน่
ก็บ่แน่บ่แน่มันอาจจะออกตัวเก่าซ้ำครับ
ลูกก็กลมๆเนาะ
โลกมันกลมๆมันมีได้เขาได้ทั้งเขาได้ทั้งรู้ได้เนาะ
เออ ครับเอาพิจารณาเอาท่านผู้ชม
เพราะว่ามัน เป็นเลขถูก
ครับ
ถูกสองอันเดียวมันจุดได้เลขเดียวเนาะ
เออ
มันก็แปลก
ครับหลังจากรับคู่
มันแปลกหลายอ่า
บาถ้ำใหญ่มาเนาะท่านผู้ชมจากพ่อนั่นละ
อืม รับ
ให้มาอยู่นำ
พอพอมันเสียแล้ว
นะครับหามีโชคมีหยังไป
มันเสียแล้วนะครับบ่มีผู้โดยสารต่อ
ก็พิจารณาเอาเด้อทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
แต่ว่าเลขตัวนี้เลขสี่คู่นี่เป็นเลขฝันนะครับ
ลุงใจนี่มาคักๆมักตัวใดอ่ะ
เป็นเลข
มาคำนวณคือมักเลขถูก
แต่ว่าคำนวณเนี่ยผมหนักมักมักเลยคำนวณเนาะ
เนาะ
แต่ว่าเวลาครูทำมามันบ่เนี่ย
อืม
มันอาจจะเป็นงวดแรกเลย
อ่า
แต่ถ้าแม้เป็นงวดที่แล้วนี่ทั้งสามตัวตรงๆเลย
โอ้ สามตัวตรงเลย บ่ไปหยัง อืมอ่ะ
แต่ว่าจุดงวดนี้มันได้สองสี่หกโอ้
อ่ะพิจารณาครับขอบคุณลุงใจครับผม
คือไว้พิจารณาครับ ครับ ไว้พิจารณาเนาะ
ครับ
เป็นทางเลือกนะครับมอมากับผ่านไป
อืม เด็กคำนวณเพิ่นก็ได้อ่าในส่วนของศูนย์สามห้า
ศูนย์
ศูนย์สามสี่สามสามห้าบอกง่ายๆนะครับสำหรับแนวทางคำนวณ
คือเดือนที่สาม
อ่าอ่ะสำหรับคลิปนี้ให้ทุกคนโชคดีด้วยครับเด้อขอบคุณครับผมนะครับทำนี้
เดือนไปที่สาม
วันนี้เราก็มาอยู่กับลุงใจครับโค้งสุดท้ายลุงใจเนาะท่านผู้ชมเลขคำนวณ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลุงใจได้อะไรนะครับสำหรับเลขคำนวณใครที่ติดตามสำหรับลุงใจเนาะ จะได้สามตัวสองตัวเด้อ รอสักครู่รอสักครู่ อืม อันนี้โอ้ติดภารกิจเยอะครับ อืม แล้วก็ลุงก็เขียนสามตัวตรงนี้สองตัวตรงนี้ก็ได้นะเอา ท่านผู้ชม มาและลุงใจสายคำนวณ
เนาะ
นี่เป็นสูตรลุงนะแล้วลุงจะเขียนให้สามตัวบนครับ
สามตัวบนเนาะ
อืม อืม
ขวัญเลย
อืม อืม สองตัวลุงสองตัว
สองตัวก็สิมี ศูนย์สาม
อืม
แล้วก็สี่สาม สี่สาม สี่หางเลยอ่ะ หนึ่งสาม กับ ห้าสามสามห้าครับ <coughs> ก็จะมีอะไรสี่หาง
อันนี้หางอ่ะยกให้ท่านผู้ชมเบิ่งแน่
อืม
อ้าวสแคปท่านผู้ชมครับ โค้งสุดท้ายลุงใจ อ่ะ ตัวนี้บอก
เนี่ย เอาไว้สี่คู่
ครับ
มีศูนย์สาม มีหนึ่งสาม มีสี่สามแล้วก็สามห้า สามนี่เป็นหลักสิบเอาไว้ เด่นสามเนาะ สำหรับเลขทูปนะครับ เลขทูปมันเสานี่ ตัวเก่า
อยู่ตัวเก่าเลย
ซื้อก็ซื้อหก สี่สอง เนาะแต่ว่าสี่สองหกไป
ครับ
เพราะว่ามันออกสองสี่หกไปแล้ว แต่ว่าจุดธูปมันได้ตัวเก่า
อืม ยูทูบเป็นตัวเก่า
คันแม่น
จากหกเป็นเก้าบ่
เออบ่แน่เด้อ
อืม
แต่ว่างวดที่แล้วถ้าแม่นจุดนี่ก็ สามตัวตรงๆเนาะ
ครับ แต่ก็ว่าเป็นหยังครับ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่ามันสิออกหยังเนาะ
เออแต่จุดจุดธูปมื้อเช้านี่นะครับ
อืม
จุดธูปมื้อเช้านี่คือรับครูธรรมมาจุดธูปก็ได้สอง สี่หก
หากครูบาใหญ่เป็นให้โชคเนาะ
มันหาเพิ่นให้โชคหรือมันจะออกตัวเก่าก็บ่บ่แน่เนาะ
พิจารณาเอา
ตัวนี้เป็นเลขสูตรนะครับ
เลขสูตรบ่
เด่นไปที่สามนะครับ
เลขสูตร เลขสูตรมีตัวใดแน่ครับลุง
มันก็สิมีหนึ่งสาม เนาะ
ครับ
แล้วก็ห้าสามสามห้า
ครับ
แล้วก็ศูนย์สามสี่สามเนาะ
อืม
แต่ถ้ามันจะเข้ากับเลขธูปมันก็สิมีอยู่สี่สอง
ส่วนสองตัวล่ะครับ
สองตัวนี่ก็ศูนย์สามหนึ่งสามสี่สามแล้วก็ห้าสาม
ครับ
สามตัวนี่ก็ มีศูนย์สามห้า
อืม
ที่ลุงมักคือศูนย์สามห้าตัวนี้
เขียนซื้อเพิ่นแน่มุมนั่น ตัวใดเน้นๆสองตัวครับ วงกลมให้เพิ่นแน่เด้อโค้งสุดท้ายหาลุงมักเอาเทว่าลุงมักว่าเถอะ อืมเนี่ยปากกาก็มีตัวละอืม
ตัวนี้สิเน้นไปล่างเนาะ
ครับสองตัวลอตเตอรี่เพิ่น
เน้นไปล่างเนาะ
ครับ
เน้นไปล่างเด้อนี่เด้อ
อืม เขียนซื้อมุมนั่นเนี่ยอืม
ตัวนี้มันเลขฝัน
อืม
นี่เลขฝันเนาะ
อ่าเขียนซื้อเพิ่นน้ำแน่
ตรงๆเลยเนาะ
ครับ
ตรงๆก็สิมีอยู่สามสี่สามศูนย์นะครับ
ครับ
สี่สามสามสี่ นะครับ อีกคู่หนึ่ง
อ่ะมาดูตัวเน้นๆสำหรับลุงใจด้วยครับครับก็คือว่าสมมติว่าจะจับสองตัวก็ได้สองสี่สองหก
อืม อืมแต่
เนาะสี่หก
อ่า
เอ่อสี่หกก็มีสิทธิ์ลงมาล่างก็ได้
อ่า
หรือว่าจะอยู่ตำแหน่งเก่าก็ได้ก็บ่แน่
แล้วบ่แน่บ่แน่มันอาจจะออกตัวเก่าซ้ำครับ
ลูกก็กลมๆเนาะ
โลกมันกลมๆมันมีได้เขาได้ทั้งเขาได้ทั้งรู้ได้เนาะ
เออ ครับเอาพิจารณาเอาท่านผู้ชม
เพราะว่ามัน เป็นเลขถูก
ครับ
ถูกสองอันเดียวมันจุดได้เลขเดียวเนาะ
เออ
มันก็แปลก
ครับหลังจากรับคู่บาธรรมใหญ่มาเนาะท่านผู้ชมจากพ่อนั่นละ
มันแปลกหลาย รับ
ให้มาอยู่นำ
พอพอมันเสียแล้ว
นะครับหามีโชคมีหยังไป
มันเสียแล้วนะครับบ่มีผู้ใดสานต่อ
กับพิจารณาเอาเด้อทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
แต่ว่าเลขตัวนี้เลขสี่คู่นี่เป็นเลขฝันนะครับ
ลุงใจนี่มักคักๆมักตัวใดอ่ะ
เป็นเลข
มักคำนวณหรือมักเลขถูก
แต่ว่าคำนวณเนี่ย ผมหนักมักมักเลขคำนวณเนาะ
เนาะ
แต่ว่าไปรับครูทำมามันบ่เนี่ย
อืม
มันอาจจะเป็นงวดแรกเลย
อ่า
แต่ถ้าแม้เป็นงวดที่แล้วนี่ทั้งสามตัวตรงๆ
โอ้ สามตัวตรงเลย ว่าไปหยัง อืมอ่ะ